นี่เปิดฟังมาทั้งทางเลย
อ่ะ เหรอ
อ้าว
ไอ้ยา
โอ้
เปิดปากวัดทั้งทั้งทางเลย
ถามเลย
เออ
ล้อมันอ้าวนะอ้าวเฮ้ยมาไง
เออ นักร้องกิติมศักดิ์ นี่เป็นเพื่อนกันมานี่ ห้าสิบกว่าปีไม่เคยร้องเพลงร่วมกัน ไม่เคย นะ จะเอาสักแก้วดีนะ
ได้ได้
อ่ะมาแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งเออแต่ป๋าไม่ต้องเลยเอ้ยให้ฉันแก้วก็ได้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขาจะหาว่าเขากินคนเดียว
ไม่เป็นไร
เอ้ย
นี่วันนั้นไอ้เป็ดเป็ดวันนั้น แค่อยู่ในสมาคมมีคนติดตามเท่าไหร่วะเนี่ย
หมื่นสอง สองพันกว่าคนครับป๋า
โอ้โห ยะ
ทีนี้เขาลง TikTok ไปคนตาม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เขาตามหน้าแหละแหม
อ่าโอ้ยไม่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 
ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ รู้ใจยังไง
เอาละพอเพื่อน เมียไม่มาเราก็เป็นเราเป็นเพื่อนแทน <laughs> ผมว่าเขาคบกันมานี่ตั้งอายุยี่สิบนิดๆครับ
ว่าจะเมากว่าร้องเพลงมั้ง
เอ้ยเอาหัวก่อน สบาย เป็นเพื่อนที่รักกันมากครับ ห้าสิบกว่าปี ไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยขัดใจกัน แม้แต่คำเดียวนะ
ประมาณ ตั้งแต่สมัยรุ่นรุ่นนะ
รุ่นๆครับ อายุยี่สิบนิดๆครับ
ยี่สิบนิดๆ
นี่น้องๆนักดนตรีทั้งหมดมือเล่น มือเล่นดนตรี อย่างนี้เก่าแก่นี่
ตัวตัวตัวเอเลย
นี่นี่นี่มือเบสนี่มือกีตาร์เนี่ยต้องคนนี้เลย
เออครับครับครับ
น้องแม็กเนี่ยนี่ออสอเลนนี่มิก
ดีครับ
นะไปข้างใน เอเข้ามาลูกเอ อันนี้จะเป็นห้องที่เวลา ศิลปินเข้ามาก็จะมาไหว้พ่อแก่แล้วก็มาพักตรงนี้เองก่อนใช่ปะ
เดี๋ยว ฝากตัวเป็นศิษย์ศิลปินคน
<laughs> เพิ่ง <coughs> เราต้องมีรูป ของท่านพิสารเนี่ยนะอยู่ในนี้นะเป็นศิลปินคนหนึ่งเพราะว่าเข้าห้องอัดแล้วนี่เอ มามาเข้าตามเอาต้อยมา
อย่า อย่ากันนั้นเลยให้ให้ให้เข้ามานี่ก็ถือว่าบุญแล้ว
เอ้ย เอ้ย เอก็มาเอ นี่เป็นห้องถ่ายทำเล็กๆข้างล่างนะ นะ จัดเองหมด นี่นี่เป็นอารมณ์อีกแบบเอาเดี๋ยวขึ้นบนก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าห้อง อ่า นี่เป็นห้องที่ข้างบนจะต้องถ่ายทำ
อ๋อ
เวลามีนักร้องมาเสร็จแล้วมาถ่ายทำใช่ไหม
โอ้ ไวเฮาอะไวเฮา
อ่า อันนี้เป็นห้องที่เราถ่ายทำ
ไว้ดูไว้ดู
นะ
อ่า
ภาพนี่ถอดออกได้หมด แล้วหลังจากฉากอะไรได้หมด
อ่า
นี่มันจะไม่มีภาพแบบนี้นะ ชนหน่อยเพื่อน อันนี้น้าตองเทวัน
อืมสองให้มา
นะ อ่าตองให้มา อ่า นี่ตอนเป็ดของอาจารย์เทพ กีตาร์นิ่มสุดนะของตแหลมมอริสันเซ็นมาให้เรียบร้อย
ตัวนั้นนะตัวนั้นนะ
อ่านี่เบสของเหน่งที่อยู่หน้าห้อง
โอ้
นี่ของหงาคาราวาน นี่ของแอด้
โอ
นะ ครับสวัสดีครับผมพยัพคำพันธ์ครับนะฮะนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่วันนี้ ห้องบันทึกเสียง Freedom Studio นะครับ ได้ นักร้องกิตติมศักดิ์ นะครับที่มาร่วมร้องเพลงให้กับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย นะครับในบทเพลงชื่อว่ามรดกไทย เขาเป็นนักเรียนครับเขาไม่เคยได้ร้องกับผมเลยครับสักครั้งเดียวนะฮะ เขาเป็น ผู้ที่สะสมพระอันดับหนึ่ง ของเมืองไทย นะครับ ผมเอ่ยตรงนี้ทุกคนต้องรู้จักนะครับพี่น้องครับเขาคนนั้นคือป๋าต้อยเมืองนนท์หรือคุณพิสารเตชะวิภาคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ป๋าต้อยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ นะฮะ
โอ้โหมันมันมัน มันมีอะไรที่มันไม่เคยนะมันตื่นเต้น <laughs> เออโดยเฉพาะมีพวกอาจารย์นักดนตรีที่เก่งๆมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ห้องอัด ที่ได้มาตรฐาน ผมไม่เคยเข้าห้องอัดเลย ในชีวิตเนี่ย แล้วก็มา เพื่อนรักคุณพยัพ ซึ่งวันนี้ให้เกียรติผมมาก เรารู้จักกันมาสี่ห้าสิบปีแต่ไม่เคยร่วมร้องเพลงกันเลย
<laughs>
<laughs> ยกเว้นบางงานที่เป็นงานสังคมหรืออะไรก็เพียงแต่ว่าก็ขึ้นไปฮะสนุกกันแต่นี่
สนุกกัน สนุกกัน ฮะ
เพื่อวงการพระนะครับมรดกไทย เราก็มาร่วมร้องเพลงกันเป็นครั้งแรก รู้สึกมัน มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ที่ที่ได้มีโอกาสมาอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
ไม่เหมือนกับไปทานข้าวที่ไหนแล้วขึ้นร้องเพลงอะอย่างนั้นมันทั่วๆไป แต่นี่มันอะไรเนี่ยทำให้ผมประหม่าเขิน
<laughs> ก็ถือได้ว่าเป็นบทเพลงประวัติศาสตร์นะเพลงหนึ่งจากหลังจากที่ผมเขียนบทเพลงมาเยอะมากแต่ว่าเขียนให้กับสมาคมเนี่ย
เออ
เชื่อไหมครับว่าป๋าต้อยคุณปู คุณกฤษสอนเนี่ยคอยผมมาสามปีกว่าจะเขียนเพราะไม่มีอารมณ์เขียนนะเพื่อน
นี่จะสามปีกว่า
สามปีกว่า
กว่ากว่ากว่าสามปีกว่าสามปี
อ่า
คือจริงๆแล้วเราควรจะมีเพลงของมรดกไทยเนี่ยหรือว่าเราจะร่วมร้องเพลงกันควรจะสักสิบห้าปีที่แล้วจะทำไป นะครับแต่นี่เรารอรอทน รอทน้นะครับ
โอ ต้องต้องต้องขอโทษต้องขอโทษต้องขอโทษตรงนี้ครับต้องขอโทษทีฮะ
ไม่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 ใช่ <laughs> คือคือกำลังร่อยหรอหมดแล้ว
นะฮะ อ่ะ ครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าบทเพลงนี้เป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งป๋าต้อยเนี่ยครับ ร้องเพลงดีมาก ร้องของก็หินเหล็กไฟน้ำโปร่ง ร้องอัศนีวสันต์วันนี้จะมาร้องเพลง เพื่อชีวิตดูบ้าง อาจารย์ใหญ่ของผมอีกท่านหนึ่งครับนะฮะเจ้าของห้องบันทึกเสียงจาตุรงค์วันนี้ลุงเสียครับมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ ผมมีความรู้สึกดีใจตั้ง เอ่อ ผมเอ่อผมเลิกหมดสัญญาที่ห้องบันทึกเสียงจตุรงค์นะครับ แล้วก็ ดีใจที่คุณพยัคฆ์คำพันธ์นายกสมาคมนะครับเปิดห้อง Freedom ผมดีใจมากจริงๆครับเห็นห้องสวย แล้วก็ออกแบบได้เยี่ยม เป็นต้นๆของเมืองไทยเลยครับ อันนี้ไม่พูดจากใจจริงนะ ดีใจและดีใจและภูมิใจด้วยครับบอกว่า มา ผมจากเสียจตุรงค์ก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเสียฟรีดอมนะครับ
ยา ครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
เออครับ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 
อีกท่านหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อาจารย์ท่านนี้เป็นคนที่ mix เสียงให้ผมมาสามสิบกว่าปี นะครับเป็นคนที่ mix เสียงให้ผมคืออาจารย์อู๊ดครับขอความรู้สึกของอาจารย์อู๊ดครับ
อ่ารู้สึก ตื่นเต้นครับที่ป๋ายับกับ
ป้าต้อย
ป๋าต้อยมาร้องเพลงในเป็นเกียรติในห้อง อ่า Freedom ของเราครับ แค่นี้ครับป๋า
ครับ เดี๋ยวนี่สุดท้ายเลยครับ อาจารย์ออสครับนี่คน mix เสียงให้ผม ตั้งแต่เพลงหนังเพลงละคร เพลงหลายเพลงที่ทำงานให้ผมมาตลอดทั้งสองท่านคืออาจารย์สามท่านนี่อาจารย์ผมทั้งหมดครับขอให้อาจารย์ออสได้กล่าวเอาศึกครับ
ครับก็ ยินดีแล้วก็ปิติเป็นอย่างยิ่งครับที่กลับมาร่วมงานกับป๋าแล้วก็ วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากที่ป๋าต้อยกับป๋ายับของพวกเรา ได้ร่วมกัน ร้องเพลงนี้นะครับ และก็หวังว่า Freedom คงจะอยู่ในใจของ พวกเราทุกๆคนและก็ ประชาชน ชาวไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ <coughs> นี่คือความรู้สึกนะครับเราไม่ได้เตรียมกันอาจารย์ออสอาจารย์อู๊ดเนี่ยอยู่ทุกค่ายนะครับค่ายดังๆในเมืองไทยไม่ขอให้เอ่ยนามตรงนี้ดีกว่านะครับ อีกท่านนึงครับมือกระบี่มือหนึ่ง ผมขาดคนนี้ไม่ได้ครับในเรื่องกีตาร์ เขาทั้งลูกทุ่งทั้งเพื่อชีวิตทั้งสตริงครับนะฮะ นะ ชื่ออาจารย์อะไรนะ อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์แม็ก
อาจารย์แม็ก แม็กอยู่ไหนเนี่ย
ตัวเล็กมองไม่ค่อยเห็น
อาจารย์แม็กครับความรู้สึกเราที่เล่นกีตาร์ให้เพลงนี้แล้วความรู้สึกให้เล่นในหลายเพลงให้ป๋ามาตลอดลูก
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณป๋าพยัพนะครับ แล้วก็ป๋าต้อยนะครับ ที่แบบว่าให้โอกาส ผมก็นักดนตรีธรรมดาคนหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก็รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็ เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานกับ อาจารย์ทุกท่านเลยครับ แล้วก็ ก็ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดครับ อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ ให้สม ศักดิ์ศรีป๋านะครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องแม็กครับอีกท่านหนึ่งครับมีฉายา ก่อนจะพูดถึงฉายาเขาเนี่ย เขาอยู่มาหลายวงมากแล้วสุดท้ายเลยนะที่ผมได้รู้จักกับเขาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว คืออาจารย์เหน่งฉายาว่าเบสพญายม นะครับ แล้วผมเชื่อว่าเพลง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่นักร้องร้องทั้งสตริงทั้งเพื่อชีวิตทั้งลูกทุ่งเนี่ยอาจารย์เนตเป็นคนใส่เบสใส่เบสเกือบทั้งหมด นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ที่นะครับ นะฮะ นะยังไม่ได้ที่ครับขอกล่าวรู้สึกขออาจารย์เหน่งด้วยครับ
สวัสดีครับ ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากครับที่ได้เล่นให้ลุงมา เวลาพอสมควรนะครับ <laughs> วันนี้ก็ดีใจอีกรอบที่ว่าป๋าต้อยมาร้องเป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็ผมก็ได้ใส่เบสให้ครับ ครับ แค่นั้นครับ ขอบคุณครับ <laughs>
เอาละครับ ตอนนี้ครับยังไม่ต้องพูดถึงคนที่อาเลนผมอยากจะให้มือมิกอีกคนหนึ่งครับนะครับแมงมุมปานพุ่ม นะครับ นะฮะ นะครับ มุมครับคนนี้เป็นเด็กแต่ว่าเป็นคนที่มิกเสียง ดีที่สุดครับอยู่กับพวกเราครับ
สวัสดีครับ ผมก็ขอขอบคุณป๋าด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจและให้โอกาสผม ผมเป็นน้องใหม่ ที่สุด แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ที่ป๋าไว้วางใจ และเชื่อใจ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มีส่วนร่วมงานแรกที่ได้อัดป๋ากับป๋าต้อย ด้วยครับ เป็นครั้งแรกเลยครับผม ขอบคุณครับป๋า
ครับคนสำคัญคนนี้นะครับ อาเล่นเพลงให้ผมมาแล้ว หลายสิบชุดนะครับ เป็นเด็กบ้านเดียวกับผม นะครับสมัยก่อนเรียกว่าออสโคจร ยุคนั้นที่ตั้งวงกันมามีนกซกเล็กวุฒิกำแพงออสโคจร อาจารย์ท่านนี้มีความรู้มีความสามารถเยอะทั้งเขียนเพลงทั้งเล่นเพลงทั้งแต่งเพลงนะครับ บทเพลงเพลงที่จะฟังอยู่ตอนนี้ครับมรดกไทยนี่นะครับอาจารย์ออสเป็นคนอาเลน อาจารย์ออสกล่าวความรู้สึก กับท่านผู้ชมนิดครับ
ครับ ตื่นเต้น <laughs> ธรรมดาอยู่ข้างนอกได้คุยเก่งมากเลย <laughs> ผมเป็นเกียรติได้รับเกียรติจากป๋า แล้วผมก็รู้สึกว่าผม ผมรักป๋าเหมือนพ่อคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้โอกาส ที่ป๋าให้มาทำงานเกี่ยวกับเรื่องเพลง ผมก็สัญญาผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรที่ป๋ามอบให้ทำผมจะทำให้เต็มที่ครับป๋าครับ ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณครับ
ครับ อีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนที่ไกด์เสียงให้กับป๋าต้อย Notty Freedom เขามาจากเพื่อชีวิตนะครับ นะฮะหลายๆคนจะจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแอดคาราบาว คุณหงาคาราวานสีเผือกคนด่านเกวียนไข่มาริวาน่า นะครับ เป็นเด็กที่มีความรู้และความสามารถมากมาอยู่กับผมนี่ หกเจ็ด ปีหลังจากที่ประกวดเพลงของชุมทางดาวทองในเงาเสียงของแอดคาราบาว เขาคนนั้นได้รางวัลชนะเลิศทุกวันนี้มันไม่ไปจากผมผมอยากจะถีบให้ไปมันก็ไม่ไปสักที นะฮะ ครับ Notty Freedom ครับกล่าวเอาสิกลุก
ครับ ก่อนอื่นเลยก็ ต้องขอขอบคุณทั้งป๋ายับและป๋าต้อยนะครับ ที่ ให้โอกาสผมได้มีส่วนร่วมกับบทเพลงที่ยิ่งใหญ่ ของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ถึงไม่ได้ร้องจริงได้ร้องไกด์ก็ยังดีครับผม นะฮะถือว่าได้เป็น ฟันเฟืองเล็กๆส่วนหนึ่งของบทเพลงเพลงนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับคนสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับคือลูกชายผม นะฮะ ผมไม่เคยสอนเขาให้ร้องเพลงไม่เคยสอนเขาเล่นกีตาร์ไม่เคยสอนเล่นดนตรี นะครับแต่เขาเป็นเซียนพระคนหนึ่งนะครับแต่ใจมันสายเลือดทำไงได้ครับ อยากจะให้ลูกชายผมน้องเอทรงพลคำพันธ์ครับได้กล่าวรู้สึกลุก
ครับ ผม รู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้ที่ป๋าต้อยนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อของผมอีกท่านหนึ่ง ได้มา ร้องเพลงคู่กับพ่อผม นะครับ ในในห้องในห้องห้องอัดแห่งนี้นะครับห้องห้องอัด Freedom นะครับ และผมเชื่อว่าเพลงเพลงนี้ถือว่าเป็น เป็นเพลงประวัติศาสตร์อีกหนึ่งเพลงนะครับ ที่ป๋าทั้งสองป๋านะครับ ได้ร่วมกันร้องนะครับ นะครับ อยากให้ทุกท่านลองฟังกันดูครับ ผมว่าออกมาดีแน่นอนครับผม
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับทีมถ่ายทำ นะฮะของเลิฟอยู่ น้องพึ่งน้องลินและทีมงานถ่ายทำนะครับที่อยู่เบื้องหลังมาตลอด หลายๆสิบเพลง หลายๆร้อยเพลงนี่ว่ากับในวงการของศิลปินทั้งหมดขอบคุณครับสำหรับวันนี้จาก Freedom Studio ผมพยัพ คำพันธ์และ
ต้อยเมืองนนท์ครับ
ขอบคุณครับ มรดกก็ของคนไทยสืบทอดเชื้อสายมาหลายร้อยปี ศิลปะและประเพณี
ศิลปะและประเพณี
ก่อนกรุงศรีถึงสุโขทัยชนชาติก็หลายเผ่าพันธุ์มารวมกันเกิดก่อเป็นไทย ศาสนาเผยแพร่มากหลาย
ศาสนาเผยแพร่มากหลาย
ในแผ่นดินไทยก็ของขวานทอง
คนไทยมีมิตรสัมพันธ์ต่างเผ่าพันธุ์มาเป็นพี่เป็นน้อง ทุกศาสนามีความปรองดอง
ทุกศาสนามีความปรองดอง
เป็นตามคันลองก็ของนิกาย
เนี่ยอย่างเงี้ยล่าสุดผู้พิพากษานี่มาให้ หัวหน้าศาลผู้พิพากษาที่โคราชเนี่ย เนี่ย เล่ามิตรภาพ เขาคนพัทลุงเป็นหัวหน้าศาลผู้พิพากษาอยู่โคราชทุกวันนี้นะ
อืม
เอามาให้เราไม่กินแต่เก็บเอาไว้ เขามาบ้านเราเราขอเองนะ
โอ้โห นี่เรามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเนี่ยเพื่อนผม ไปมิติหมดเลย นะ ไปมิติเลย ละเอียดอ่อนมาก